สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาสอนทำ Punching Needle กันนะคะ วันนี้เราจะทำเป็นที่รองแก้วแบบนี้ค่ะ เป็นดอกไม้แบบนี้ อุปกรณ์ก็จะมีไหมพรมนะคะ Paradiso ก็คือจะเป็นตรงเกสรตรงนี้ แล้วก็ตรงส่วนดอกๆเนี่ยค่ะ จะใช้ไหมพรมชื่อรุ่นว่าปาร์ตี้นะคะ อันนี้จะเป็นวิงวิงอย่างนี้มีหลายสี วันนี้เราจะใช้สีนี้กันเป็นสีฟ้านี่ กับสีขาวตรงนี้นะคะ อุปกรณ์ก็คือจะเป็น Punching Needle อันนี้นะคะ เป็น Oxford Punching Needle นี่ ไซส์จะเป็นไซส์นี้สำหรับไหมใหญ่นะคะ แล้วก็จะมีผ้า Monk Cloth นะคะ อันนี้ Punch ของ Punching Needle ผ้ามันจะมีตารางห่างๆหน่อย ส่วนเข็ม Punching Needle นะคะ จริงๆที่ร้านเรามีสองอันนะคะ มี มีสองแบบให้เลือกนะคะ คือจะเป็น Oxford Punching Needle หรือเป็นอันนี้ก็ได้ค่ะ อันเนี้ยจะเป็นพลาสติกนะคะ อันนี้จะเปลี่ยนหัวได้สามหัว แล้วก็ปรับระดับได้ แต่ว่าอันนี้มันจะใช้สำหรับไหมเส้นเล็กเท่านั้น ไหมอะไรประมาณนี้ อย่างเงี้ยค่ะได้ หรือว่าเป็นไหมปักอะไรอย่างงี้ก็คือใช้ได้เหมือนกัน แล้วก็อันที่ขาดไม่ได้ก็คือสะดึงนะคะ อันนี้จะเป็นสะดึงของ Punching Needle นะคะ นี่ อันนี้ราคา หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท อันนี้คือมันจะเป็นพลาสติกนะคะ แตกต่างกับสะดึงไม้ธรรมดา เพราะว่ามันจะล็อกผ้าได้แน่นขึ้นค่ะ Punching Needle มันจะใช้แรงดันเข้าไป เหมือนวิธีการทำเราคือใช้เหมือนใช้แรงกดอะค่ะ ผ้ามันจะย่นง่าย พลาสติกมันจะจับผ้าได้ดีค่ะ มันก็เลยเป็นสะดึงที่แตกต่างจากสะดึงไม้ธรรมดาค่ะ อันนี้นะคะ นี่เป็นผ้าลักษณะของผ้าก็คือตารางมันจะห่างๆหน่อยค่ะ แบบนี้ค่ะ แล้วก็ดึงใส่สะดึง อันนี้ใช้เป็นสะดึงพลาสติกสำหรับ เอ่อ Punching Needle โดยเฉพาะนะคะ ก็คือดึงให้ตึงครบทุกด้านเลยผ้าอย่างนี้ เวลาตึงแล้วมันจะทำง่าย แล้วก็จะมีปากกาแท่งหนึ่งนะคะ เป็นปากกาล่องหนค่ะ คือลบได้ด้วยน้ำ ก็คือวาดไปก่อน แล้วก็สเปรย์เอาฟอกกี้ที่เป็นน้ำพ่นไป สีนี้ก็จะหายไปเลยค่ะ เรามาเริ่มวาดกันเลยนะคะ อันนี้เริ่มจากเกสรตรงกลาง นี่นะคะ เราก็จะเอาไหมมาจากห่วงใส่เข้าไปในห่วงตรงนี้ นี่ แล้วก็ใส่ในนี้ นะคะ อันนี้เราอยากใช้ฟูฟู อยู่ทั้งสองด้านนะคะ เพราะเราจะทำเป็นที่รองแก้ว เพราะฉะนั้นเราก็จะทำงานจากด้านนี้ด้านเดียว เริ่ม เริ่มเลยนะคะ นี่ก็จิ้มเข้าไป พอจิ้มเข้าไปเสร็จก็ดึงปลาย ให้ไปอยู่อีกด้านหนึ่งแบบนี้ นี่นะคะ เหลือปลายไว้ ทำเยอะหน่อย ลากให้มันให้ปลายเข็มอยู่ที่ผ้านะคะ แล้วก็เริ่มจิ้มเลยค่ะ อันนี้ทำง่ายมาก จิ้ม วิธีจิ้มนะคะ ต้องจิ้มไปให้สุดเข็มอย่างนี้ แล้วก็ดึงขึ้นมา ก็ลงช่องถัดไปให้สุดเข็ม ดึงขึ้นมา นี่ทำอย่างนี้ แค่นี้เองค่ะ ง่ายๆ คราวนี้เราก็จะทำวนอย่างนี้นะคะ วนเข้าไปเรื่อยๆ อย่างนี้ค่ะ วิธีจิ้มเราจะไม่ไปจิ้มในเนื้อผ้านะคะ เราจะจิ้มตรงรูอย่างนี้นะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวผ้าจะขาด เวลาจิ้มแถวที่สองนะคะ เราก็จิ้มให้มันใกล้ๆแถวแรกอย่างนี้นะคะ ให้มันไม่ห่างเยอะ แบบนี้เลย นี่นะคะ เสร็จแล้ว นี่แบบนี้ นี่ เก็บปลายก็คือจะดึง ปลายไหมไว้อีกฝั่งหนึ่ง นี่ไว้ฝั่งนี้ อันนี้เราจะมาทำปมนะคะ แล้วก็แบ่งไหมพรมเป็นสอง ขยัก แล้วก็นี่ แล้วก็ตัดปลายทิ้งเลยค่ะ แบบนี้ค่ะ นี่ปากกาล่องหนเราก็ได้ล่องหนไปแล้วนะคะ เพราะเราฉีดสเปรย์ใส่ เดี๋ยวเรามาทำกลีบดอกกันนะคะ ตรงกลีบดอกจะใช้เป็นไหมชื่อรุ่นปาร์ตี้นะคะ อันนี้นะคะ ใส่มาเรียบร้อยแล้ว ทำเหมือนกัน เราจะทำไปทีละกลีบนะคะ เริ่มจากทำกลีบใหญ่สุดดีกว่ากลีบนี้ ถ้าล้อแล้วมันจะเป็นอย่างนี้นะคะ ก็ใช้นิ้วเขี่ยๆอย่างนี้ ให้ผ้ามันกลับออกมาเหมือนเดิม แล้วก็ทำใหม่ค่ะ ตรงไหนที่ไม่สวยก็ดึงออก ตรงนี้เราจะไม่วนเป็นวงกลมนะคะ เราจะทำเป็น ซ้ายขวาซ้ายขวาแบบนี้ค่ะ ค่อยๆไปดิ จากขวาไปซ้าย แล้วก็กลับด้าน แล้วก็ซ้ายไปขวาแทน นี่ ขึ้นขอบ แล้วก็หมุนกลับ ถมไปจนเต็มกลีบดอกเลยนะคะ อันนี้ก็เสร็จแล้วนะคะ กลีบหนึ่ง นี่ฟูฟู เต็มแล้วหนึ่งกลีบ ขาดอีกสี่กลีบ
เมื่อเราทำเสร็จครบทุกกลีบแล้วนะคะ เราจะใช้กาวเพื่อปิดงานกันค่ะ นี่นะคะ เราก็จะเทกาวไปทั่วๆชิ้นงานเลยนะคะ ไม่ต้องหนามากนะคะ แต่ว่าจะต้องให้ทั่วถึงค่ะ อันนี้ต้องรอจนชิ้นงานแห้งสนิทเลยนะคะ แบบนี้เลย
นี่แล้วก็ทิ้งไว้จนกาวแห้งแล้วนะคะ นี่ อันนี้ แห้งแล้ว คราวนี้เราจะมาตัดตามขอบประมาณเซนหนึ่ง อย่างนี้ คราวนี้เราก็จะมาตัดตามมุม ตัดอย่างนี้เข้าไปแล้วเดี๋ยวเราก็เตรียมเย็บตรงกลาง คราวนี้ก็ตัดเป็นซี่เล็กๆเลยค่ะ
เตรียมผ้าสักหลาดมาเย็บกับชิ้นงานของเรานะคะ อันนี้เดี๋ยวจะตัดให้เท่ากับชิ้นงานเลยนะคะ เลือกสีผ้าสักหลาดให้เข้ากับชิ้นงานนะคะ
นี่นะคะ แล้วก็ตัดผ้าสักหลาดให้เท่ากับชิ้นงานนะคะ วิธีแรกแล้วเราก็จะเย็บรอบเลยค่ะ วิธีนี้ก็คือด้านหน้าจะเป็นเป็นสิ่งที่เราทำนะคะ แล้วก็ด้านหลังจะเป็นผ้าสักหลาด อันนี้ วิธีทำคือเราก็จะเย็บรอบนะคะ เอาที่เราตัด เข้าไปไว้ด้านในนี้ แล้วก็เย็บรอบแบบนี้ เย็บรอบเลย ค่อยๆจิ้มไปทีละนิดนะคะ ทำจนครบรอบเลยนะคะ